จุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ หวงคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจ ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ งานวัดเพนพิษงานวัดที่มีแต่ความ
สนุก
ตื่นเต้นเร้าใจ
และไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
และที่สำคัญทุกท่านจะได้รับความรู้กลับบ้าน
อย่างแน่นอนครับฟิล์มและคุณแฮมครับทำไมชุดของเราทั้งสามคนเนี่ยดูแปลกตาไม่พร้อมในการทำการทดลองเลยครับ
ใช่แล้วค่ะงั้นพวกเราไปเปลี่ยนชุดกันก่อนดีกว่า
ไปเลย ก่อนอื่น อื่นเรามาทำความรู้จักกับพ่อค้าแม่ค้าของเราก่อนนะครับว่าทั้งสองคนนี้ชื่ออะไรกันบ้างทางขวามือครับ
สวัสดีค่ะนางสาวณัฐชาแสนโคตรฟิล์มค่ะ
และทางซ้ายมือครับ
สวัสดีค่ะนางสาวพรธิตาแก้วเกศสังแฮมค่ะและที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือ
สวัสดีครับผมนายภูธเนศอาวดีโดโดครับ
และนี่คือกิจกรรมการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ สัปดาห์วิชาการครั้งที่ สิบห้า และงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ สาม คณะสหวิทยาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น วิทยาเขตหนองคาย
งานวัดของเราตั้งอยู่ที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานีเขต ยี่สิบ ครับ
ผู้ใหญ่บ้านของเราคือนางเนตรชนกชุมภูธร
และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านของเราคือ นางอนุสราบัวลอย
ในวันนี้ร้านของเราขายอะไรคะโด
ร้านของเรานะครับขายประทัดครับ
โอ้ยคงอันตรายมากแน่ๆเลย
ไม่เลยครับไม่อันตรายครับประทัดของเรานะครับถ้ามีความรู้และความตั้งใจในการทดลองและอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองไม่อันตรายแน่นอนครับ
อยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าประทัดของคุณโรจจะเป็นยังไง
อยากรู้แล้วใช่ไหมครับคุณแฮมอยากรู้แล้วใช่ไหมครับคุณฟิล์มและท่านผู้ชมล่ะครับอยากรู้หรือไม่ถ้าอยากรู้แล้วเราไปชมกันเลยครับไปเลยถ้าพร้อมทำการทดลองแล้วเราไปทำการทดลองกันเลยครับแต่ก่อนอื่นขอ safety เพื่อนๆทั้งสองคนก่อนนะครับโดยการใส่ face shield ก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ ก่อนอื่นนะครับเราแกะสติกเกอร์ที่ก้นรูออกก่อน พอเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราจุดไฟก่อนแล้วค่อยเจาะไปที่รูอีกครั้งนะครับจุดไฟก่อนแล้วค่อยเจาะไปที่รู โห เพื่อนๆทั้งสองคนตกใจมากไม่น้อยในการในการทดลองเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมครับ งั้นเรามาเรียกขวัญให้กับตัวเองกันเถอะครับน่าวหนึ่งสองสามมาเด้อขวัญเอ๋ยยิว
มาเด้อขวัญเอ้ย
ท่านผู้ชมรู้หรือไม่ว่าโดได้ใส่อะไรลงไปภายในปี๊บ ทำไมฝาปี๊บถึงกระเด็นออกมาอย่างนั้น ระหว่างน้ำมันก๊าซและเอทิลแอลกอฮอล์ คำตอบก็คือเอทิลแอลกอฮอล์
ท่านผู้ชมรู้หรือไม่ว่าทำไมปี๊บธรรมดาธรรมดาของพวกเรา จึงกลายเป็นประทัดที่มีเสียงดังได้ รู้หรือไม่คะ
รู้หรือไม่ครับ รู้หรือไม่ครับ ถ้าไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะอธิบายให้ฟังเอง เพราะงานวัดเป็นพิษมีคำตอบ
สาเหตุที่เป็นเช่นนั้น ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันก๊าซหรือของเหลวที่อยู่ในปี๊บ จะออกแรงกระทำในแนวตั้งฉากกับเอทิลแอลกอฮอล์ ดังนั้นเมื่อเราพ่นเอทิลแอลกอฮอล์ลงไปภายในปี๊บ และปิดฝาด้านบน จะเป็นการเพิ่มแรงดันอากาศภายในปี๊บในขณะเดียวกัน เมื่อเราจุดไฟแล้วจ่อไปที่รู ฝาปี๊บที่กระเด็นออกเป็นแรงดันอากาศที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ ใช่แล้วล่ะครับ เมื่อได้รับความร้อนจากเปลวไฟ จึงส่งผลให้โมเลกุลของเอทิลแอลกอฮอล์เกิดการขยายตัวอย่างรวดเร็ว และเกิดแรงอย่างมหาศาลอย่างที่เราเห็นกันไงครับ และท่านผู้ชมรู้หรือไม่ว่าการทดลองนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร เราสามารถนำหลักการตรงนี้ไปอธิบายในการจุดระเบิดของกระบอกสูบเครื่องยนต์ต่างๆได้ โดยปี๊บนี้เปรียบเทียบได้กับกระบอกสูบ และแอลกอฮอล์คือเชื้อเพลิงที่อยู่ภายในหลอดสูบ และปืนยิงแก๊สเปรียบเทียบได้กับหัวเทียนและแรงดันที่เกิดขึ้นอย่างมหาศาล จากนี้เราสามารถนำหลักการตรงนี้ไปอธิบายเรื่องการสร้างประหลอดวัดอุณหภูมิ หรือเทอร์โมมิเตอร์ได้อีกด้วยครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ ในเวลานี้งานวัดของเราได้ปิดให้บริการแล้ว ขอให้พ่อค้าแม่ค้าที่น่ารักทุกท่าน ปิดร้านได้แล้วในขณะนี้ ขอบคุณครับ
เฮ้ยพวกเราได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ไหม
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
เขาบอกว่าให้เรานั้นเก็บของและปิดร้านได้แล้ว งั้นสำหรับวันนี้งานวัดของพวกเราก็หมดความสนุกลงแล้วสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย